สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าผมเดินทางออกมาจากจุดตัดถนนเพชรอุทัย ตัดถนนกำแพงเพชร7ด้านซ้ายก็เป็นวัดอุทัยธารามนะครับ ถนนเพชรอุทัยก็คือถนนที่อยู่ระหว่างถนนเพชรบุรีนะครับกับถนนพระราม9ด้านซ้ายก็เป็นสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ ตอนนี้ผมอยู่ถนนกำแพงเพชร7คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปดูการปรับภูมิทัศน์ โครงการ ปรับภูมิทัศน์ริมทางรถไฟสายตะวันออก ก็ช่วงมักกะสัน ไปคลองตัน ด้านขวามือของผมก็เป็นทางรถไฟแต่ว่ามองไม่เห็นนะเพราะว่ามี ต้นไม้ แล้วก็มีสิ่งของมากมาย ที่ วางอยู่เยอะนะครับประกอบกับมีที่กั้นทางด้วยนะครับก็เลยมองไม่เห็นแต่ขวามือนี่ก็จะเป็น ทางรถไฟ ผมเลียบทางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับด้วยการใช้ถนนกำแพงเพชร7ตามมานะครับเดี๋ยวพาไปดูจุดที่เขามีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ก็เป็นช่วงไม่ยาวมากนะครับช่วงนี้ตอนนี้ก็ทำไปประมาณ500 เมตร ตอนนี้ผมมาถึงถนน RCA ตรงตึกนะครับซ้ายมือก็ยังไปได้อีกนะจะไปทางซอยศูนย์วิจัยนะครับเขาจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับไปถึงตรงแถว ถนนซอยศูนย์วิจัย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับดูตั้งแต่ช่วงตรง ทางเข้า RCA นะครับตรงนี้ไปจนถึง ซอยศูนย์วิจัย รถนี่ก็มาจากถนนเพชรบุรีนะครับ ก็จะข้ามทางรถไฟเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเขตพื้นที่ของทางรถไฟเขา ถ้าเกิดวิ่งตรงไปนะครับก็จะไปเข้าถนน RCA รถเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปถนนกำแพงเพชร7ที่ผมเดินทางออกมา ก็มีรถเข้าออกตลอดนะครับค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ นะครับ ตรงนี้ก็ด้านหลังมองกลับกันรถไฟมาพอดีเลย รถไฟนี่ก็ไปผ่านลาดกระบังไปฉะเชิงเทรา ด้านซ้ายของผมนะครับ ก็เป็นถนน RCA นะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนกำแพงเพชร7นะครับ ผมก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ จนไปด้านขวาสุดนั่นก็จะเป็นถนนซอยศูนย์วิจัยนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นที่มีร้านค้านะครับ วันนี้ก็ปรับเป็นที่จอดรถ อันนี้ก็เป็นสภาพเดิม ตรงนี้ก็เป็นสภาพที่ปรับปรุงแล้ว ในส่วนตรงนี้นะครับ เขาก็มีการปรับภูมิทัศน์ ก็จะเห็นว่าเขาได้ปรับปรุง ให้ดูสวยงามขึ้น ดูดีขึ้น จากเมื่อก่อนนะครับ อาจจะมี ร้านค้าอยู่นะครับ เป็นพื้นที่รกแล้วก็มีขยะเยอะแยะมากมาย จริงๆนะครับ พวกขยะต่างๆก็น้ำมือมนุษย์ทั้งนั้นแหละนะ ก่อนที่เราจะเห็นความสวยงามเนี่ย เราก็ต้องรู้จักคำว่า สิ่งที่มันไม่สวยงาม ก็เกิดจาก อาจจะเกิดจากการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับ แต่มันก็เกิดขยะขึ้นมา เราก็ต้องมาแก้ไขนะครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราทนไม่ไหว เราก็ต้องลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวเรา แล้วก็ส่งเสียงบอกว่าเราไม่ชอบแบบนี้เลย หลายๆอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็จะมีการแก้ไขต่อไป อาจจะ ไม่ทันใจนะครับ ทุกอย่างไม่ทันใจไปหมดนะ อาจจะมี บางจุด พื้นที่ มีการบุกรุกสายไฟลงดิน ซึ่งก็จะสอบถามมาตลอดนะครับ เห็นสายไฟ เห็นตรงนู้นตรงนี้หลายที่ก็รับไม่ได้นะครับ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่า ใช้เวลาบ้างนะครับ ในการรื้อย้าย นี่นะครับ สภาพที่เห็น สภาพเดิมก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างถนนก็เป็นที่ทิ้งขยะ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ริมทางรถไฟ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างรฟท.ภาคเอกชนชุมชนและก็ประชาชนในพื้นที่บริเวณริมทางรถไฟสายตะวันออกก็มีการเร่งพัฒนาพื้นที่โดยรอบให้มีทัศนียภาพที่ร่มรื่นสวยงาม เพื่อความสะดวกและก็ส่งเสริมการเดินทางระบบขนส่งสาธารณะภายใต้แนวคิดคมนาคมสีสันสร้างสรรค์ประเทศไทย การรถไฟได้รับนโยบายและมีการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สองฝั่งถนนเขตทางรถไฟให้มีความสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย สอดรับกับโครงการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ดำเนินการแล้วเสร็จและเปิดให้บริการไปแล้ว สำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่บริเวณริมทางรถไฟสายตะวันออก ที่ผมได้มาถ่ายคลิปตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ช่วงสถานีมักกะสันไปถึงคลองตัน บริเวณทางผ่านเสมอระดับถนนนารายณ์ร่วมพิพัฒน์ ถึงทางเสมอระดับถนนซอยศูนย์วิจัย การปรับปรุงทั้งสิ้นก็ประมาณ500เมตรคิดเป็นพื้นที่ประมาณ 2,000 ตารางเมตรโดยมีการพัฒนาพื้นที่เพื่อส่งเสริมทัศนียภาพและก็ความสวยงามร่มรื่น ก็มีการปลูกหญ้า พันไม้ประจำถิ่น พร้อมมีการจัดระเบียบพื้นที่แล้วก็เก็บขยะมูลฝอยแล้วก็มีการติดตั้งระบบไฟส่องสว่างเพื่อความปลอดภัย แล้วก็หลังจากนี้นะครับรฟท.ก็ยังเตรียมที่จะดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่บริเวณโดยรอบโครงสร้างพื้นฐานของการรถไฟ จัดให้เป็นระเบียบสวยงามแล้วก็เป็นการป้องกันผู้บุกรุกเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับพอคนนู้นเข้ามาก็คนนี้ก็ตามมาเรื่อยตลอดจนเป็นการสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่แห่งนี้ และประชาชนที่ใช้เส้นทางในการเดินทางสัญจรไปมานะครับ แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ตรงนี้ก็ควันขโมงนะครับเป็นการปิ้งไก่ย่างที่ผมได้กลิ่นแล้วก็มีความรู้สึกว่าหิวเหมือนกัน ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในสภาพนี้ก็ดีกว่าเดิมเยอะนะครับในสภาพเดิมๆก็เป็น ที่รกบ้างนะ มี คนเข้ามาทิ้งขยะนะครับ เราก็ต้องมีจิตสำนึกนะบางทีนั่งอยู่ในรถก็จะไปโยนขยะนะครับหรือว่าเดินกินลูกชิ้นโยนไม้ลูกชิ้นบ้างนะถุงพลาสติก ขึ้นรถไฟนะครับอยู่บนรถไฟก็อย่าโยนขยะลงมานะครับช่วยๆกัน ขยะอยู่ในมือนะครับเก็บสักนิดนึงนะถือไว้สักหน่อยนึงเดี๋ยวก็จะไปเจอที่ทิ้งค่อยทิ้งนะครับ อย่าไปโยนทิ้ง ให้มันทั่วไปหมด เราก็อาจจะเป็นคนที่โยนซะเอง แล้วเราก็จะไปบอกเขาว่า มันสกปรก คนเก็บก็เก็บไม่ไหวนะครับคนทิ้งก็ทิ้ง ด้วยความเพลินแล้วก็ลืมตัว ก็ทิ้งไปเรื่อยนะครับทิ้งเคยตัว ก็ต้องมาแก้นะครับแก้ไขที่ตัวเราด้วยนะครับก่อนที่จะไป บางทีไปว่าคนนู้นคนนี้เขาว่าไม่ทำนู่นทำนี่นะ ผมก็ไม่ได้ เชียร์ใครไม่ได้ว่าใครนะครับ ก็นำมาให้ดูนะครับให้มาคิด ภาครัฐก็ไม่สามารถจะดำเนินการให้สำเร็จลงได้นะครับทำให้ได้ความร่วมมือจากภาคประชาชน ก็ช่วยๆกันนะครับต่อไป บ้านเมืองเราก็จะดูดีขึ้นสวยงามขึ้น นำมาฝากกันนะครับ โครงการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ริมทางรถไฟสายตะวันออก มักกะสันคลองตันขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ